พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้สาวนางพามาเที่ยวชมวัดฉลองนะคะ ฉลองวัดฉลอง มาชมงานค่ะทุกคน ตอนนี้แดดยังเปรี้ยงๆอยู่เด้ ก็ งานวัดประจำปีเนาะ ที่ภูเก็ตนะคะทุกคน ร้านค้าเยอะแยะมากมาย สวยไหมทุกคน กลางคืนจะสวยนะ แต่ว่ากลางคืนคงไม่ได้มา ถ้ามาก็คงเป็นวันใหม่นะ เพราะว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ รถเยอะ รถแน่นเนาะ ตอนนี้ชมเที่ยวชม บริเวณวัดก่อนเนาะทุกคนเนาะ สวยมาก ใครที่ยังไม่ได้มาก็สาวนางพามาเที่ยวนะทุกคนนะ มาดู นักท่องเที่ยวก็เยอะแยะเลยทุกคน ชาวต่างชาติ เยอะแยะมากมาย นี่เห็นไหม อันนี้คือวัด สวยมาก มาเที่ยวกันนะคะทุกคน มีไทยเกาหลีเยอะแยะมากมาย จุด ท่องเที่ยวใครมาภูเก็ตต้องมาที่วัดฉลองนะ ถึงเรียก ว่ามาที่ภูเก็ตได้อันนี้ พระธาตุมหาเจดีย์พระจอมไทยพระบารมีประกาศ ทางเข้า สวยงาม สวยงามเนาะ
โนดคนทั้งลาว
อันนี้คือเจดีย์ ทราย ยังไม่ได้ปัก เพราะว่างานเริ่มวันที่16นะทุกคนนะ ธรรมชาติ ส่วนนี้ก็สวยนะ ศาลานี้ก็สวย สวยงาม ดอกไม้สวยๆเลยทุกคน พามาดูดอกไม้ก่อน สาวนางก็ไม่ได้มาตั้งนานแล้วเนี่ย จะไปกินขนมโคกเกแขกทุกคน แต่ยังไม่ถึงเลย มาดูมุมนี้ เอ้า เจ้าก็ได้ เนี่ยเห็นไหม สวยมาก อันนี้สวยมาก เหมือนเมืองนอกเลยอะ ดอกอะไรก็ไม่รู้ งาม ดูฝั่งนี้กันสีสดใสมากเลย ว้าว beautiful สวยมาก โอ้ my god สวยจริงๆเลย สวยไหมทุกคน โอ้ย ชื่นใจเห็นแล้วชื่นใจมากเลย ประดับตกแต่งสวยงาม นี่ทำใหม่นะ เป็นสวนใหม่ อันนี้สวนใหม่นะเนี่ย ทำสวยมากเลย อันนั้นเจดีย์ใหม่ตรงนั้น สร้างเพิ่งเสร็จแน่ๆเลย สวยมากนะทุกคน สาวนางเอาอันนี้มาฝากดีกว่า ดอกไม้ไปฝาก ชอบมากเลยอ่ะ มุมนี้ สดชื่น เดี๋ยวจะเพลนให้ดูนะทุกคน ว้าว ฝั่งนี้ นี่ก็สวย เขาเรียกอะไรอ่ะ นี่เขาแต่งชุดไทย เห็นไหมทุกคน สาวนางจะถ่าย ภาพหน้าปก ภาพหน้า ตัวนี้ก็สวย ตอนนี้ไปไม่ได้แล้วทุกคนตอนนี้ ชอบมากเลย สดสดสวย กดผิด เริ่มใหม่อีก ไป ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นที่นั่ง ไปกันต่อเลยจ้า ถ้ากลางคืนนี้จะสวยมากเลยนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นที่ไหว้พระพุทธรูป ส่วนตรงนั้นจะเป็นศาลาของหลวงพ่อแช่ม <laughs> แต่เขาคงมันยังไม่ให้ขึ้นเนาะ สวยไหม อันนี้คือศาลา พระพุทธรูป เนี่ยสวยมาก สวยจริงๆ ไป ตลาดก็ยังไม่ครบนะทุกคน เพราะว่าร้านเขาเปิดวันที่ 16 เนาะ แต่ว่าเขาก็มีการเปิดขายแล้วแหละ ดูน้องช้างตัวใหญ่มาก
Yeah, in front of it. Or also maybe this envelope.
เนี่ย วัดฉลองนะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็ นักท่องเที่ยวเยอะนะ ต่างชาติเยอะ เนี่ยเขายังไม่ได้ทำพิธีเลย คงจะเป็นวันที่ 16 ที่ตั้ง เนี่ยสวย เห็นไหมทุกคน สวยไหม โอ้ย ฝั่งนี้เยอะ คนเยอะมากเลยทุกคน โอเคนะ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปใหม่นะคะทุกคน สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวนางด้วยนะคะ